สนและงงในเรื่องนี้ ในคลิปนี้วิธีที่ง่ายที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมากำลังจะถูกเปิดเผยเพียงแค่ลองดูคลิปนี้กัน และเรื่องของสารละลายบัฟเฟอร์จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ในเรื่องสารละลายบัฟเฟอร์นี้นะคะ หลายคนจะต้องได้เจอในทุกสนามสอบค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เราเข้าใจว่าอะไรรวมกันแล้วได้บัฟเฟอร์ค่ะ อันดับแรกนะคะ เรามาเข้าใจทุกมุมของบัฟเฟอร์ก่อน บัฟเฟอร์คือสารละลายที่สามารถควบคุมระดับ pH ได้ โดยสารละลายนี้จะเกิดขึ้นจาก 2 ชนิดด้วยกันค่ะ ก็คือเกลือของกรดอ่อนแล้วก็กรดอ่อน เกลือของเบสอ่อนแล้วก็ตัวเบสอ่อนนั่นเอง ใน 2 ตัวนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์เขาจะถามหาค่ะ ก็คือเราทราบแล้วค่ะว่าอะไรคือเบสอ่อน อะไรคือกรดอ่อน แต่สิ่งสำคัญค่ะ คือเราสามารถเปลี่ยนเบสอ่อนและกรดอ่อนนั้นเป็นเกลือได้ไหมนะคะ วิธีการง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนเบสอ่อนให้กลายเป็นเกลือของเบสอ่อน เกลือคือกรด เกลือคือกรดบวกกับเบสถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เมื่อเรามีเบสอ่อนอยู่แล้วนะคะ ก็คือ NH3 อยากจะทำเป็นกรดก็ต้องเติมกรดเข้าไปค่ะ กรดที่เราเติมเข้าไปคือการเติม H แล้วก็ Cl นะคะ ตัวนี้เราเติม H แล้วก็ Cl เข้าไป เราก็จะได้เกลือของเบสอ่อน ดังนั้นค่ะ สารละลายบัฟเฟอร์ที่เราได้มา ก็จะได้จากเบสอ่อนรวมตัวกับเกลือของเบสอ่อนนั่นเอง สรุปหลักการอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับเบสอ่อน เราสามารถทำให้เบสอ่อนกลายเป็นเกลือของเบสอ่อนได้ โดยการเติม H และก็กรดลงไปนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ที่เรานิยมนะคะก็คือกรดที่เป็นหมู่ 7 นั่นเองนะคะ ตัวถัดไปค่ะคือตัวกรดอ่อนค่ะ กรดอ่อนถ้าเกิดอยากจะทำให้กลายเป็นเกลือของกรดอ่อน เกลือเช่นเดิมค่ะ ก็คือกรดบวกกับเบส ในเมื่อตอนนี้นะคะเรามีกรดอยู่แล้วค่ะ คือกรดอ่อน CH3COOH อยากจะทำให้กรดตัวนี้กลายเป็นเบส ก็คือจะต้องตัด H ออกแล้วก็เติมเบสเข้าไปค่ะ คือเติมหมู่ 1 เข้าไปนะคะ ดังนั้นค่ะเราก็จะได้สารละลายบัฟเฟอร์ที่เกิดจาก CH3COOH บวกด้วย CH3COONa ซึ่งก็หมายถึงกรดอ่อนกับเกลือของกรดอ่อนนั่นเอง แค่พูดก็เหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ แค่พูดก็เหนื่อยแล้วนะคะ สรุปแล้วนะคะก็คือถ้าเกิดเราอยากจะได้เกลือของกรดอ่อนนะจ๊ะ ถ้าเราอยากจะได้เกลือของกรดอ่อนนะคะ เราทำได้โดยการตัด H ค่ะ แล้วก็เติมเบสลงไปนะคะ ตัด H แล้วก็เติมเบสลงไปนะคะ หรือเราจะมองง่ายๆอย่างนี้ค่ะ มองง่ายๆอย่างนี้นะคะว่าจำนวนไฮโดรเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบสอ่อนกับเกลือของเบสอ่อน หรือกรดอ่อนกับเกลือของกรดอ่อนนะคะ จะมีจำนวนไฮโดรเจนต่างกันอยู่ 1 ตัวค่ะ ต่างกันอยู่ 1 ตัวนะคะ ถ้าเกิดเป็นเบสอยากจะทำให้เป็นกรดก็เติม H เข้าไป มันเป็นเรื่องของอะไรคะ มันเป็นเรื่องของ ความจริงมีแค่หนึ่งเดียวค่ะ มันเป็นเรื่องของคู่กรดคู่เบสนั่นเอง ดังนั้นนะคะ เราลองมาทำโจทย์กันดูค่ะ ในเรื่องนี้ค่ะ อยากจะได้เกลือของกรดอ่อนนะคะ ดังนั้นเกลือของกรดอ่อนเราก็ทำได้ก็คือการตัด H แล้วก็เติมเบสลงไปค่ะนะคะ อยากได้เกลือของกรดเราจะต้องทำให้มันกลายไปเป็นเบสค่ะ ดังนั้นเราก็ตัด H ค่ะ ในข้อนี้นะคะ แล้วก็เติม Na แล้วก็ SCO3 ลงไปนะคะ ตัด H แล้วก็เติม Na แล้วก็ F ลงไป เราก็จะได้เกลือของกรดอ่อนเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวถัดไปค่ะ เบสอ่อน อยากจะได้เกลือของเบสอ่อน เราก็ต้องเติม H นะคะ แล้วก็เติมกรดลงไป ดังนั้นค่ะ CH3 NH2 ค่ะ จากเดิมมี 2 ค่ะ เติม H กลายเป็น 3 แล้วก็เติมกรดลงไป จากเดิมค่ะ เป็น H เฉยๆนะคะ ก็จะกลายเป็น H2CO3 แล้วก็เติม Cl ลงไปนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวหน้าตาแปลกๆนิดนึงนะคะ แต่ก็ดูแล้วเนี่ยก็พอจะมองภาพออกนะคะ หรือจริงๆแล้วนะคะ เราไม่ต้องเติม Cl ตรงนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าเกิดมีลบเฉยๆ ตัวนี้ก็ไม่ต้องเติม Cl ค่ะ ก็จะกลายเป็น H2CO3 นั่นเองและนี่ค่ะก็คือเรื่องของการดูชนิดของบัฟเฟอร์ การเปลี่ยนชนิดบัฟเฟอร์โดยการเริ่มต้นจากกรดอ่อนเบสอ่อนนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือแค่ดูเรื่องของการเติม H และลด H แค่นั้นเอง แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ